มาแล้วครับมาแล้วนะครับ มาถึงแล้วครับผมนะครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้องสุภุคนครับผมนะครับ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วนะครับ อ้าว นี่ โตเลยกว่าใหญ่ยาวได้เปรียบครับพี่น้องนะครับลงไปข้างล่างแล้วครับพี่น้องนะครับเอาดินขึ้นมาครับพี่น้องนะครับ ทำหน้าที่แทนพี่เดียวครับพี่น้องนะครับ เอา มาเบิ้งครับพี่น้องบาเนี่ยนะครับมาเบิ้งเจ้ามักชี่นะพี่น้องเนาะบุญเย่านะครับพี่น้อง ของพี่คิดนะครับพี่น้องนะ กลับมาขับแล้วครับพี่น้อง หลังจากห่างหายไปนานครับพี่น้องนะครับซ่อมเรียบร้อยก็ลงงานต่อครับพี่น้อง โอ้ เอา นะครับ นี่แหละครับประโยชน์ของบูมยาวครับพี่น้องนะครับวิกฤตเปลี่ยนเป็นโอกาสนะครับเมื่อก่อนเป็นบูมสั้นนะครับเปลี่ยนเป็นบูมยาวแล้วพี่น้อง นะครับนี่ ไกลใกล้ขนาดไหนก็ถึงคือเก่าครับพี่น้องนะครับโอ้ สุดยอดครับ นี่คืออาจารย์เลยนะครับนี่นะคืออาจารย์ของเขาเลยนะครับอาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์เลยนะสำหรับพี่คิดนะครับพี่น้องนะครับ ขับรถขุดมาสามสิบกว่าปีแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็เอาดินขึ้นครับพี่น้องนะครับดินตัวนี้ก็คือบ่เอานะครับพี่น้องนะครับ ดินแห้งนะครับพี่น้องปีเดียวนะครับ กลับมาแล้วพี่น้องตักมาแล้วนะครับเหลืองานซ่อมคู่ขั้นหน้าครับพี่น้องเนาะ โอ้ สุดจัดประดัดบอกพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่นี่นี่โอ้ยสวยครับสวย เบิ่งกันเต็มๆครับพี่น้อง โอ้นะครับ ถือว่าชันนะครับพี่น้องนี่อยู่ชันเลยตักขึ้นมาที่สูงเลย นะครับ กาของพี่คิดก็คือหน้าที่ก็คือว่าเอาดินตรงนี้ครับพี่น้องดินดินดิน อ่าเปียกนี่ครับ ดินเปียกนี่ครับขึ้นครับพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยเหลือบ่เยอะแล้วครับพี่น้องนะครับ ที่มันสไลด์ลงไปเนาะน้อง นี่ครับพี่น้องเนาะ โอ้ นะครับขออนุญาตนะครับพี่น้องรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ ฮัลโหลแม่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว บอบอบอ ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอด สดอยู่สดอยู่ ครับ ฮอดแต่ว่านี่ผลบ่ได้ไปเอาเขาไว้นะป้อมยาม อืม เอาแล้วเอาแล้ว อ่าเฮ็ดดังอยู่เนี่ยแม่ ปะเตียนที่อีกว่า โอ้ยมีแต่คนตายแท้ โอ้ เมียวันพร้อมบ่ เมียวันก็ตาย เมียวันนะ อ๋อ อ่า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 ครับเดี๋ยวโทรหา ครับครับโอเคครับนะ เอาขออนุญาตพี่น้องนะครับเมื่อกี้รับโทรศัพท์นะครับเบิ่งงานการทำงานต่อครับพี่น้องนะครับ พี่เดียวพี่คิดเนาะในทีมชุดของน้าอ่องนะครับพี่น้องเนาะ นำโดยตาลโคตรเมืองเนี่ย ผู้ไทยนะครับพี่น้องนี่ สวยครับสวยนะครับบูมยาวๆนะครับบูมสิบสองเมตรเนาะ เครื่องอีซูซุนะครับรถคันนี้ก็รถหาเงินนะครับเงินล้านแหละคันนี้นะครับเป็นรถที่ว่าเราจะแกรักมากเลยครับพี่น้องคันนี้ นะครับปลดหนี้ปลดสินกับรถคันนี้แหละพี่น้องนะครับ มากที่เนาะ กาคนขับกับอาจารย์เนาะเป็นระดับอาจารย์นะครับพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ ไปยึดเนาะนะครับผมกาเบิ้งกันครับนะครับ เนี่ยดินเหนียวครับพี่น้องตักออกครับพี่น้องนะครับ กเอาดินแห้งมาใส่ครับพี่น้องนะครับ พอบอเนี่ยเขาต้องรีบใส่นะครับพี่น้องเนาะนะครับ เนี่ยครับขนาดบอนะครับเป็นบอสูบมาจากทะเลนะพี่น้องนะครับสูบจากคลองทะเลนะครับเพื่อจะมาพักโตตะกอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งเอาแหละพี่น้องเอนะครับ เอา หาโมงครับจึงเลิกครับพี่น้องนะครับ พาเบิ่งคันนี้ก่อนพี่น้องห่างหายไปนานแล้วบ่ได้เจอกันนานแล้วพี่น้องนะครับผม อ่า อยากรู้วิชาอยากรู้หยังกระเบิงนะครับเดี๋ยวไทยพี่น้องเบิงเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ ทีมงานเนี่ยก็ทีมงานคุณภาพนะครับงานฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าหมดธรรมดาแหละพี่น้องนะครับต้องงานประสบการณ์ดีงานบ่อกุ้งเนาะครับผม โอ้นะครับนี่ จงจ้วงจงจ้วงนะครับ ไฟฟ้าครบนะครับพี่น้องขั้นนี้นะครับไฟฟ้าครบแอร์เย็นนะครับเครื่องเสียงดังเนาะ อ่าสิ่งสีแปลกๆตาไปนะครับเมื่อก่อนขั้นนี้มันเป็นติดแก๊สเนาะพี่น้องเนาะติดแก๊สมา ให้เทคไปอีกแบบนึงนะครับเพราะที่นี่พ่อน้ำมันกับยางแก๊สมันแพงยางขึ้น มันก็บ่ได้แตกต่างกันนะครับน้องมันก็ถอดออกนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ติดตั้งเองเพิ่นเนาะครับถอดออกเองเนาะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าหน่อยนักหน่อยนะเนาะจะได้ซ่อมนะครับ นี่ครับโอ้ย สุดยอดครับพี่น้องนะครับ ตักดินทิมครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเจ้ามาร์คชี่เนาะว่าเจ้าซุปเปอร์เอ็มเนาะพี่น้องตักบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะคือเอาออกไปบางส่วนแล้วเนาะ เนี่ยครับก็พี่กิ๊ดก็ลงไปตักเอาทั้งใต้นะครับออกนะครับ งานต้องประสานงานกันเนาะพี่น้องเนาะการทำงานต้องประสานกันนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่งได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะขึ้นมุมสูงไปเบิ้งพี่น้องนะครับแห้งแล้วบ่แห้งแล้วบ่ นี่นะครับ นี่ นี่พี่น้องมุมสูงเลยพี่น้องมาเนี่ย เดี๋ยวนี่ครับ ทางนั้นก็เอาดินมาแล้วพี่น้องนะนะทางนั้นครับทางนั้นทางนั้น นี่นะครับหน้าที่แบ่งกันครับพี่น้องชัดเจนเนาะ บุงกี้ใหญ่ก็ไปเอาดินมาครับพี่น้องนะครับบุงกี้เล็กก็ตักดินออกครับพี่น้องนะครับ นี่ ก็ต้องยืนตั้งแต่กระถึงนะครับพี่น้องโยนดินถิ่มเลยนะครับโอ้ สุดจัดสุดจัดพี่น้องเลยนะครับ ทีมงานน้าอองนะครับคนขับกับสองคนนี้เท่านี้แหละครับพี่น้องนะครับผมนะครับ โอ้อยู่กับพี่เดียวพี่คิดนะครับโดน สุดจัดครับพี่น้อง อ๋อไปดูวิธีการเอาดินนะครับพี่น้องผมเพิ่งเห็นนะพี่น้องนะ ตักเป็นข้องมากครับพี่น้องนะครับ อ๋อ เอาแต่ว่าเบิ่งขั้นนี้ก่อนพี่น้องห่างหายไปนานแล้วนะครับ แรงแรงนะครับ โอ้ แอร์เย็นสบายเถอะเนาะ เอาใกล้แล้วครับเวลาเวลาตอนนี้ก็จักโมงแล้วสิบหกนาฬิกานะครับเหลืออีกสามสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะก็ได้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ โน่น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  เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องนี่ครับ งานของพี่คิดนี่ครับพี่น้องนะครับคือเอาดินออกกันนะครับดินนี่ นะครับส่วนแต่ง slope แต่งยังหน้าที่กันนะจะเป็นของพี่คิดนะครับเจ้าบูมยาวนี่เนาะพี่น้องเนาะ แขนสั่นนาสิบถึงนะพี่น้องเนาะแขนสั่นกับบี้หน้าที่ต้อยถ้อยดินมาเลยพี่น้องนะครับ อืมโอ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วพี่น้องครับไปดูใกล้ๆกันเนาะครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเพจต้านะพี่น้องนะเพจต้า เฟซบุ๊กต้าเมโคสเมือง YouTube กับต้าเมโคสเมือง excavator เนาะครับกับทีมงานน้องเทคเตอร์เนาะ อยู่กันไปนี่แหละพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับ อาจารย์กับท่านทละ โอ้ อ๋อพี่เกตเพิ่งก็แต่งมานำครับแต่งขอบมานำเลาะเนี่ยครับ อ๋อตัดตีนมานำครับพี่น้องผมก็เอิ้นถูกเอิ้นผิดกับโบรู้นะนะครับ ไปครับไป ไปครับไป เพื่อได้ช็อตเด็ดพี่น้อง การงานก็อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนี่ยต้องมีไม่แค่นะครับเหนียวนะครับ โอ้ โอ้ งานมืองานมือ ปัดโอ้ โอ้ยบ่สวยเลยพี่น้องเอ้ยสะท้อนแสง เอา แค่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  แค่ฟันก่อนพี่น้อง บรรยากาศแค่ฟันครับพี่น้องเอ้ยนะครับดินเหนียวนี่มันตัดตัด ตัดชันสโลปไปน้ำพี่น้องนี่เนี่ย ยึดนะครับ วิชาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับเวลาเอาดิน แต่เวลามันเร่งรีบเนาะ ดินผินเหนียวมันเปียกสไลด์ลงไปกับตักถิ่มเลยครับพี่น้องเอาดินไม้มาใส่เลยนะครับพี่น้องแต่ เนี่ยดินแห้งครับพี่น้องเนี่ย ดินแห้งเนี่ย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  โอ้ดินแห้งลูกพี่มันก็ถ้อยมากนะครับ โอ้ สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับนี่นี่ก็คือพี่คิดเนาะ เรื่องการครับเรื่องการลีลาการครับการแต่งสโลป บ่ต้องพูดถึงครับนะครับพุทธลูกเล่นเนี่ยว่ามันสวยพุ่นแหละพี่น้องนะครับ พุทธบ่ต้องมีแบบนะครับ มันอยู่ในจิตวิญญาณแหละพี่น้องนะครับผมเอา ลูกพี่เล่นยังล่ะ อ๋อ เข้าใจนะพี่น้องเอาดินตรงนี้ไปพี่น้องเพราะดินจะเอาฟังนั่นน้ำนะครับพี่น้องคนละครึ่งนะครับพี่น้อง เอาเอาดินไปห้องพื้นแล้วพี่น้องมาเนี่ย นี่ ไปห้องเลยพี่น้องนะครับตัก ไอ้ดินฟังนั่นเอาขึ้นฟังพุ่นนะครับพี่น้องนะครับใส่ฟังพุ่นไอ้ดินตรงนั้นดินที่มันเปียกอยู่นะนะครับเอาดินตรงนั้นมานะครับแบ่งเครื่องกันเนาะ โอ้ นี่แหละครับวิชาเนาะครับวิชาการทำงานเนาะครับต้องประสบการณ์เนาะอยู่หนางานนะครับมันถึงจะเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถ้ากดติดตามก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กับมาที่บูมเจ้ารอยยี่เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาเนี่ยครับให้เป็น เอฟ ซี ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมอีสานบ่าวใต้เนาะนี่นะอยู่ร่วมกันนี่นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะอ่องเล่าขี่รถเข้ามาเราจักหน่อยหนึ่ง นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมนะครับ กับต้าแมคโครสเมิง excavator เนาะพี่น้องเนาะนะ ผู้ใดถ้ากดติดตามก็กดติดตามครับผมนะครับ โอ้ย นี่ครับก็ถือว่าเร็วนะพี่น้องนะก็ถือว่าบ่ช้านะรถ รถอายุมากแล้วนะถือว่าขึ้นขึ้นขึ้นเข้าว่าคุณปูเลยพี่น้อง แต่ยังเร็วสุดฟาดจวดจาดคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ไฟฟ้าก็เต็มเบิดนะครับ น้าอองเพิ่นเก่งนะครับเฒ่าแก่นะเพิ่นซ่อมเองเฮ็ดเองเบิดครับพี่น้องนะครับ รู้ทุกจุดของคันนี้เนาะนะครับ เอา หน้าที่นี้เดี๋ยวปล่อยให้พี่คิดจัดการครับพี่น้องนะครับตักดินในแห่งไปก่อนนะพี่น้องไปล่องพื้นล่องยางวากันไปเนาะนะครับ ส่วนไอ้ต้าขออนุญาตไปถ่ายเจ้าซุปเปอร์ เอ็กเอ็ม ก่อนพี่น้องนะครับว่าพี่เดียวเฮ็ดหยังอยู่นะ นะครับผมฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะพามาเบิ่งแล้วหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคครับสวัสดีครับผมไปไปเจอกันครับต่อไป